โอ้โห ปูเยอะจังเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือปู ผลผลิตจากลอบ ที่เราได้ทำไปแล้ว ในคลิปก่อนนะครับ ที่สอนทำลอบ นี้เราเอาไปใส่ ตอนนี้ก็ปลายเดือนกันยาแล้วก็ปูก็เยอะครับ แล้วก็ปูก็มีมัน วันนี้ก็ได้พอสมควร ครับ เมื่อวานตอนเย็นก็ตอนที่ไปใส่เหยื่อที่เปลี่ยนเหยื่อก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เกือบเกือบเท่ากันครับ นี่คือปูส่วนตัวที่มันตาย เพราะว่าน้ำมันลึกมันหายใจไม่ได้ ตัวนี้น้ำมากเลยครับที่นา ก็มีปลาติดมาด้วย ปลาก็เข้าเหมือนกัน คือส่วนมากปูเนี่ยจะเข้ากลางคืนมากกว่าตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันนี่ก็ได้ แต่ได้มากแต่ไม่เท่าตอนกลางคืนครับ นี่ที่ตอนกลางคืนลอบผมใส่6หลังนะครับ เอาไปใส่6หลัง หลังเล็กๆที่ทำไปนะครับ แล้วก็อีกหน่อยนะ พอน้ำลดลงน้ำแห้ง เราก็จะไปใส่กบกันดักกบกันนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะเราก็ดักปูไปก่อน มันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ปูมีมันแล้วกันยาตุลา ปูจะมีมันเยอะครับ นี่คือรอบเดียวนะครับ ถ้ารอบเย็นไปเอาอีกก็ได้เยอะครับ คือกินแล้วก็เอาไปขายครับ รอบเย็นเมื่อวานมาทำกิน ต้มจิ้มแล้วก็ตำน้ำพริกปู อร่อยครับ เพื่อนๆก็ลองทำลอบที่สอนไป พอทำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ดูครับ ช่วงนี้ปูมีครับ อีกหน่อยก็กบครับ ลงกบต่อเลย นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ